สองสองสามสามสี่เดี๋ยวพี่จะไลน์ เรามีซื้ออย่างเงี้ยไปให้ใส่ข้าว อันนี้รู้สึกจะส่งแม่สวยเสียดายที่รอก่อน อ่าแล้วก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่รู้
อ๋อซื้อนี่มาด้วยเหรอ
เราใช้ตั้งนานแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
นะทากายะเอ้ย คานาซาวะจะไปดูหมู่บ้านโบราณ
โบหมู่บ้านโบราณ
ตอนนี้กำลังจะกิน
อ่ากับคุณแม่นะคะกินอะไร ของเราเป็นอะไรของเราเป็นหมูสองคนเป็นหมู
กิน
อันนี้เป็นเนื้อ โดนบังคับต้องกินเนื้อกินหมูกินเนื้อไม่ได้
โอเค
เพราะฉะนั้น อร่อยอร่อย ย่างต่อไปย่างให้ลูกด้วยลูกขี้เกียจ หัวเหม็น
โหแล้วเมื่อไหร่มันจะสุก
ฮะ เนี่ยจ่ายเนี่ย อะไรอ่ะ
ใส่เปี้ย
ฮะ
ใส่เปี้ย
ใส่เปี้ยคืออะไรลูกพับ ตอนนี้อยู่หมู่บ้านชิลาคาวาโกะ
บอก
หมู่บ้านโบราณครับ
ค่อยไปเขียนก็ได้
หมู่บ้านโบราณที่ไหนนะคะ
อยู่ในเมืองชิลาคาวาโกะเป็นหมู่บ้านโบราณ
อากาศแม่งโคตรร้อนมากเลยค่ะ
อากาศร้อนมากตอนแรกนึกว่าอากาศจะเย็น
แล้วถ้าเป็นหิมะตกมันจะตกตาม หลังคา
เออเขาถึงสร้างบ้านหลังคาสามเหลี่ยม
เป็นเมืองโบราณไม่มี น็อตไม่มีตะปูไม่มีอะไรอีกนะ
อืม
คิดคิดติ๊กตอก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 
ใช้หญ้าเป็นฟุตเลยหนาเป็น
เออ
อ่าแล้วใช้อะไรเป็นไม้แทนตะปูเขาเรียกว่า
ฟุตเลย ใช้ลิ่ม
นานแหละเยี่ยมยอด
ใช้ลิ่มตอก
อืมนึกก็จำไม่ได้แล้ว
อ่ะแล้วพวกเราหายไปไหนหมด
กระจายไงเดี๋ยวเจอกัน
อ้าวเขาไม่ได้นำทางเหรอ
ชั่วโมงนึง
เอาเหรออ๋อ
เดี๋ยวก็ออกตรงๆค่อยคนแก่ขับรถ
ฮะ
แก่มาก
ไม่ว่าคนแก่อายุเท่าไหร่ เจ้าที่รัก
Stop recording อันนี้อากาศที่นี่ร้อนมาก กำลังเดินไปรอบๆหมู่บ้านคนเยอะมากครับ ดูแล้วสวยดี ข้างหลังเป็นหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะครับ ฮะไปไหน อ๋อมีมุมถ่ายรูปด้วย
ที่นี่หิมะตกจะตกเยอะมากเลย
มากค่ะ หนาสองเมตรค่ะ
สองเมตร โอ้โห
สองถึงสามเมตรแล้วแต่
หลังคาเป็นฟุตเลยเป็นหญ้าใช่ไหม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่โนเอาไอ้กุ๊กกู search ให้มาเขาดู ว่ามัน
มันจะมีบ้านมุมนี้สวยแล้วก็เดินเข้าไปอ้อมไปตรงนี้อีกอันหนึ่งก็จะเป็นมุมสวยเห็นแบบเป็นสามหลัง แล้วก็นี่ตรงนี้จะขายไอติมที่บอก
อืม
จะเป็นว่าแบบเป็นไม้ไม้ย่าง
อ๋อ
อากาศร้อนครับ ยังนึกไม่ออกว่าหน้าหนาวจะเป็นยังไง เวลาหนาวก็หนาว เวลาร้อนก็ร้อนกันนะ Stop recording ตอนนี้ยังอยู่ที่หมู่บ้านชิราคาวากะ
บ่ายโมงสี่นาทีค่ะ
บ่ายโมงสิบที
เหงื่อแตกนะคะสังเกต
ตอนนี้เริ่ม เริ่มหมดสภาพกันเป็นแถว
กำลังร้อนมากเลย
เอ่อได้น้ำขวดละสามร้อยกว่าเยนนะคะ ต้องยอมซื้อเพราะมันหิวค่ะ คุณชนเป็นไงบ้างคะคุณชน
ตอนนี้อากาศร้อนมากครับ
ค่ะ
คุณชนเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะ
<laughs> เสียงไม่ไหว
ตอนนี้นั่งพักก่อนไม่ไหวอากาศร้อนมาก
พวกเรากำลังจะหมดลม
รวมถ่ายกันอายุเป็นพันปีกัน
บ่ายโมงห้านาทีนะคะ
ตอนนี้เป็นวันที่สองของการเดินทาง
วันที่ห้า
วันที่ห้าเดี๋ยวคืนนี้จะไปออนเซ็น
อ่อนนะคะแล้วแต่อ่อน
เอาไหม
ออน นะเคยออนเมื่อแต่มาไม่เคยออน
อ่อนก็ได้ เคยฉันเคย
เหรอ
เคยไปออนเซ็น
โอเค stop recording
เดี๋ยว สถานีต่อไปเขาจะจอดแวะ
黒凪、黒凪です。お降りのお客様、落とし物、お忘れ物など
นะคะสำหรับคนที่จะ จะลงนะคะ มันจะมีออนเซ็น
なさいませんようご注意ください
ชื่อคุนา
ไอ้คนนี้
คุรากิ
降り口は列車進行方向、
คุโรนากิออนเซ็น
右側です。
หลับ
ถ้าใครแบบ backpacker มาก็มาแวะแบบทำออนเซ็นตากอากาศ
お降りの際は車両の屋根または足元に十分注意してお降りください。普通車両ご乗車のお客様。
ตอนนี้มาเที่ยวญี่ปุ่นครับ มานั่งดูวิว
อันนี้อยู่แบบเหมือนในร่องเขาอะค่ะ
ธรรมชาติ นี่มากับลูกทัวร์
ในร่องเขา
โอ้
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าคุโรนากิ station นะคะ ตรงนี้ถ้าเดินไปห้าร้อยเมตรนะคะจะเจอแหล่งออนเซ็น
อ๋อ
ธรรมชาติก็คือจะมีแบบเขาเรียกว่าโซนที่เราจะหยุดพักรถ stop รถเนี่ยจะมีอยู่สี่จุด เราจะไปหยุดเราจะไปลงรถตรงสถานีปลายทางนะคะ สุดท้ายก็คือทุกจุดอะค่ะจะมีแบบเหมือนออนเซ็นแหล่งออนเซ็นธรรมชาติ
แต่ตรงนี้หลับไปแล้ว
นี่นี่เขารับคนหรือไงเนี่ย
อันนี้มีจอดรับคนเหมือนคนที่เขามาแบบ เอ่อนั่งจะนั่งรถไม่แพง โอ้ฝั่งนี้ก็สวยนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยนะคะอ่าสลับวิวมาฝั่งนี้
次の停車駅は笹平、
มามองกล้องหน่อย
笹平です。
โอ้สวยมากวิว สวยสวยสวย
นี่นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านคุโรเบะ มาดู วิวนั่งรถไฟมาครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งวิวสวยมาก ลองดูวิวรอบๆ จะอยู่ตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวนั่งรถไฟกลับอีกที ตอนแรกกะจะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีแต่ยังไม่ตอนนี้ยังไม่มีใบไม้เปลี่ยนสีนะน่าจะมาเร็วไปหน่อย อีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สวยมากครับ Stop recording วันนี้บรรยากาศดีมากครับ
จะมาไป
ฮัลโหล
เห็นหน้าไหม
ยังไม่เห็นเพราะว่าเอียงไปหน่อยอิ่ว เหมือนแมงสาบเลยอ่ะ
<laughs> แมลงเยอะมากตรงนี้วิวสวยแต่แมลงเยอะนี่เห็นหน้าดูในจอเห็นป่ะสาม
ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี
เปลี่ยนแล้วเหรออยู่ไหนชี้ดิ
นี่นี่มีหน่อยนึงมี
มีอยู่ต้นหนึ่ง
เอามีต้น
จิ๋มเดียวมีจิ๋มเดียว
มีจิ๋มเดียว
มีจิ๋มเดียว
โอเค
แล้วก็ ทางไปไม่น่าไม่น่าเดินเท่าไหร่เพราะมันลื่น
<laughs> เอาเหรอ
อ่า
อยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวนั่งรถไฟกลับ
ใกล้ละเพราะว่านั่งรถไฟตั้งแต่แปดโมงสิบเจ็ดถึงเก้าโมงสี่สิบ
เออ พายุยังไม่มาพายุจะมาพรุ่งนี้
จวน อ่า
<laughs>
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงไปขึ้นรถไฟจ้ะ
โอเคบ๊ายบาย Stop recording แหมวันนี้ชุดสวยมากระวังเอ้ยแมลงแมลง <laughs> ระวัง พึ่งพึ่ง <laughs> วันนี้เดินมาเดินมานี่มาเดินมานี่เดินมาเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งต่อยเออ แหมสวยมากวันนี้
สีส้ม
สีส้ม <laughs> ซื้อที่ไหนในชุดเนี้ย
อ๋อที่เมืองไทย
ซื้อเมืองไทย
ผ้าไหมผ้าไหม
ผ้าไหมโอเค หันมา bye bye หน่อยดิหันมา bye bye หน่อยโอเค อ่ะได้รอยอยู่ background ข้างหลัง โอเคครับ screen switch stop recording เที่ยวสวนญี่ปุ่น สวยติดหนึ่งในสามของญี่ปุ่น ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นพายุกำลังจะมา
พวกเรา เกินเจ็ดสิบเข้าฟรีหมดทุกคนเลย
<laughs> เข้าฟรีหมด สูงวัยสูงวัย
นี่ถ่ายไปฝั่งนี้
ดีจังเลย พาม้าเที่ยว
ครับ <laughs>
บิ๊กต้องพาม้าเที่ยวตอนนี้ม้าเที่ยวได้ท่องเที่ยวแล้วพาม้าเที่ยว
เออ
โอเค
ไปเดินดูสวนสวยอ่ะเนี่ย เอาเอามาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน มามามองกล้องหน่อยเลย <laughs> bye bye อันนี้กล้องวิดีโอ เออ สวยไหม
สวยสวย
อ่าตอนนี้อากาศหนาวไหมไม่หนาว
กำลังดีเริ่มหนาวละ
กำลังดี ชุดสวยนี่ซื้อที่ไหน
ซื้อเมืองไทย
ไหนมีสองสีโชว์หน่อยดินี่ Stop recording.
อากาศกำลังดี
เออเนี่ยเมื่อวานเราไปนั่นพอดีเที่ยงแล้วอากาศมันร้อนมาก
Stop recording. ตอนนี้กลับมาอยู่ที่นาโกย่าแล้วครับกำลังไหว้พระอยู่
มาไหว้เจ้าแม่กวนอิม
<laughs> ตอนนี้สถานการณ์ปกติพายุพายุผ่านไปเรียบร้อยอากาศดีมากนี่
อ่ามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมจ้ะ
ไหว้เสร็จแล้วจะช้อปปิ้งต่อเดี๋ยวดูนี่ช้อปปิ้ง
ซอยช้อปปิ้ง
นี่ซอยช้อปปิ้งระวังรถโอ้โห
ระวังรถ
ระวังรถมองรถด้วยเออเอาเขาจะเข้าตรงนี้อ่ะหลบเขาหน่อย ตอนนี้ชนธนิดาใจไม่อยู่เนื้อตัวรอการมาของสามี
ไม่ใช่
กลัวสามีหายโดนพายุพัด
ไม่ใช่ กลัวเรื่องอะไร
เออ ไหว้พระยัง
ไปแล้ว
โอ้โหคุณแม่อยู่ไหนวะแม่หาย
จ้ะ
อ๋อ
ไม่หายอยู่นี่จ้ะ
แม่หาย
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรเดี๋ยวเราไปเดินช้อปปิ้งก่อน โอเคครับ
วันแรกของวันที่พายุไป
อืม
อ่า
โอเค
ฟ้าแจ่มใส
ฟ้าแจ่มใส
จอนบอกเมื่อวานล้างวันนี้คนเรียบ
นะคนก็
สถานีรถไฟ
ออกมากันหมดตอนนี้
มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไม่มีอะไรนะ
ก็เราอยู่ที่มันไม่มีไงถ้าเราอยู่ที่มี
ที่นี่ก็ไม่มีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวกินในนี้ดีกว่าไอ้ชานมไข่มุก
ต้นตำรับหรือเปล่าต้นตำรับมันไต้หวันน่ะ
โอ้คล้ายๆโอซาก้าอะไรเนี่ยเดินเข้าไป
ไม่ใช่นี่มันนางโงย่าเพราะว่าคล้ายคล้ายอาจริชาเป็นไงบ้าง
ไม่พูดถึงถนนมันคล้าย
ดีค่ะ
ๆดี
ดีค่ะ
อากาศดีมากเลย
ตอบอย่างอื่นมากกว่าดีค่ะ
เห็นจอมาในจออยู่นี่เห็นไหม
อากาศดีมากจ้ะ
อ่า
ดีมากจ้ะ
ดีมากจ้ะ
อืมโอเค Stop recording.
ไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ให้ไปสนามบินเร็วๆนะคะเขาก็กลัว
คนจะเยอะ
ใช่เขากลัวเราเดินทางไม่ได้ไงนะกลัวกลัวว่าเราจะเดินทางไม่ได้หรือว่าแบบมีปัญหาเรื่องแบบการนั่งรถไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกให้รีบไปสนามบินเร็วๆนะคะเผื่อเวลาเดินทางเยอะๆแต่เราไม่ต้องห่วงเรามีรถบัสเพราะฉะนั้นก็สบายๆนะคะ เดี๋ยวเช็คอินรอเลย <laughs> flight เราออกประมาณเที่ยงคืนนะคะเราน่าจะถึงสนามบินประมาณสองทุ่มเคาน์เตอร์น่าจะเปิดให้เราเช็คอินได้ก็ประมาณสามทุ่มครึ่ง นะเราก็จะมีเวลา repack ของที่สนามบินอีกนะคะตอนนี้นะคะมีซื้อของไปนะคะช้อปปิ้งไป
ส่งไปให้เพื่อนดูถ่ายเสร็จแล้วส่งเข้าไป
เราไม่กลัวพายุ นี่ตอนนี้มากินปูเรียกปูอะไร
ชาบู
ชาบูปู นี่ครับ
ลองอาหารหน่อยค่ะอาหารหน่อย
หันรูปถ่ายปู ถ่ายรูปครับพี่หันมาก็ถ่ายรูป
คุณชนิชาเป็นไงคะ ดีค่ะ
กินมากเลย
น่ากินมาก ยังไม่ได้กินน่ากินนะแต่ยังไม่ได้กิน
นึกว่าตอบว่าดีค่ะ
สามีหนีวันไป
จากกินมาม่ามาเป็นชาบูนะ
ชาบู
เป็นไง
สี่คนจานเดียวหกคนก็จานครึ่ง
แต่จานนี้ก็ใหญ่กว่า
นี่ใหญ่นี่เล็ก เท่ากัน
นี่มันกลางเลยนะ
นับจำนวนขา
บุญนำร้านนี่คือปอยเกีย
มองมีกล้องเลย
แม่อย่ามาตัดกำลังอย่างนี้สินะมือกั้นเลยนะดูดิ
อันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเย็น
เออดีดี
เอาร้อน
อันนั้น
ดูสามีสักก่อน
กล้ามกล้าม
กล้ามกล้าม
อันนี้เราเริ่มทานได้เลย
ถอยมาไหมเปล่าคะ
อ๋อครับ เอาไม่ได้เอามาจากที่เอาจากเมืองไทย ไม่ถ่ายที่จะถ่ายก็ทำข้าวต้ม
แล้วใส่ก็ทำข้าวต้มเลย
อ้าวน้องไปซะแล้ว ทำท่าติ๊กต็อกดิ
ถ่ายตอนนี้กำลังจะทำข้าวต้มเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็แบ่งเอง
ไม่ใช่มันมี
ขนาดจริงๆนะจริงๆอะไร
ทำท่าติ๊กต็อกติ๊กต็อกตรงนี้ไงที่เดินผ่านมา ใกล้กลับบ้านเริ่มติงตอง
เราไป
จะได้ยินไทยแล้ว
เดี๋ยวไปถึงบอก flight delay
นั่งเครียด
นั่งเครียด
ไปตอนจบ ไม่ยังไม่ delay หรอก
ต้องหาอะไรทำนะคะทุกคนคะกินแล้วนี่คะ
เอ้ยแต่ในสนามบินมันมีที่ช้อปปิ้งเยอะไหมอย่างในสนามบินเนี่ยเออ เออ
เขาดูแลเรียบร้อยแล้วว่า
ใครจะหิ้วจะหอบ
ตกใจรู้ว่าทำไมรู้ชั่วโมง
ต้องดื่มต้องบิด
ยังยังไม่ถึงไหนค่ะยังแวะร้านแรก
ที่คุณจ่ายข้าว
นี่นะใส่ไข่
ใส่ไข่
เอาไปแล้วต้องกลับไปก่อน แล้วกลับมาใหม่
ห้ามทำอะไรนะคะ
ห้ามไปยุ่งกับเขานะ
เขาต้องเดินไปเดินมาหลายรอบนะกว่าจะ
ที่มันไม่มีไง
แล้วยิ่งถ้าเป็นป้าแก่ๆยิ่งหนักเลยนะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ
ห้ามยุ่งค่ะ
เป็นการคนไข่
ใส่ผัก
คนไข่กับต้นหอม
เดี๋ยวจะพาไปเดิน เดินรอบสวนสักสองรอบ
ทุกเช้าเลย
แล้วคนนี้ไม่ตักให้อ่ะ
จะไม่กินเยอะ
โอเค
กินแต่ผัก
อะไรวะ
ช่วย
เพราะว่าเราตัวเล็กอะ